เฮ็ดมาแล้วเอาไปไทยเบิ่งว่า อยู่นี่ ชนะอยู่ดอกก็เรียกว่าบ้านมันสำราญเอาสอบมาซื้อเรื่องกับว่าไทยดีกัน บาดอันนี้เลยมาสอบนี่นี่ได้ไทยเสื้อกันแล้ว ให้ผู้นั้นล่ะลงคะแนนผู้เดียวกันล่ะไทยเลย โอ้อายุบ้านเทพไปกลัวอยู่ว่าซั่นว่า
ใจ
ปาดใส่จนว่าเหลี่ยมแมบแมบ
รู้แล้วก็เปิดแล้วก็มา
เหลี่ยมนี่ว่าใส่ดีครับ นี่ละอันนี้คือผลงานตก
อันนี้ซื้อจากร้านนี้แม่นบ่
เอออันนี้เพิ่นผลิตเองบ่แม่นติ
เออ อันนี้
มันซื้อไปปีกไก่เนี่ย
เอาอันซื้อ
มันมาสร้างออกปีกไก่
อ๋อ
อันนี้มองคือไทยดีครับ
เหลี่ยมม่องม่องเลย
เวลาจากดีบ่ดีแล้วจนใบยังที่เบิดจนผสมที่เบิดพุ่นน่ะ
ว่า คือบ่ว่าหยังแล้วเฮ็ดอันนี้ให้ไหมได้เด้อ
จนซบมันสิหมด
คือการตรวจสอบครั้งสุดท้ายคืออันนี้บ่ได้บอก
อือฮึ
มีการตรวจสอบก่อนเราเชื่อมเราต้องตรวจสอบครั้งสุดท้าย
อ๋อ
มีจุดที่เฮา mark ไว้นี่มันสิไปหรือบ่ไปตามที่เฮา กะไว้เล็งไว้
อือฮึจำไว้แล้ว
สร้างว่าจำเด้อว่ามันบ่จำแล้วเพิ่นบ่เอานี่ก่อนเด้อว่า
สร้างอื่นบ่มักมักสร้างนี่ติ
เออ
ไปหยังคือมัก
ก็เคยอันใช้เพิ่นแต่ใด
เออเคยใส่กันมาแต่ใด
ว่าได้ใส่ง่าย
อันนี้ของอันเฮาว่าต่อไปเนี่ย
ครับครับ
มันเป็นหยังก็ได้มาซ่อม
อันนี้เปลี่ยนไหม
โอ้มันใบมันบ่ดีโอ้มันเหี่ยน
มันเบิด เออมันเหี่ยน
อายุ
<laughs> มันหมดอายุการใช้งานมันบางว่าต่อไป
บ่ถึกใจ
ปาดใส่จนว่าเหลี่ยมแมบแมบ
รู้แล้วก็เปิดแล้วก็มา
เหลี่ยมนี่เราใส่ดีครับ นี่ละอันนี้คือผลงานตก
อันนี้ซื้อจากร้านนี้แม่นบ่
เอออันนี้เพิ่นผลิตเองบ่แม่นติ
เออ อันนี้
มันซื้อไปปีกไก่เนี่ย
เอาอันซื้อ
มันมาสร้างออกปีกไก่
อ๋อ
อันนี้มองคือไทยดีครับ
เหลี่ยมม่องม่องเลย
เวลาจากดีบ่ดีแล้วจนใบยังที่เบิดจนผสมที่เบิดพุ่นน่ะ
ว่า คือบ่ว่าหยังแล้วเฮ็ดอันนี้ให้ไหมได้เด้อ
จนซบมันสิหมด
ให้ดีครับ
แต่ตัวนั้นได้ซื้อมาจากไสซะน่ะ
อันใด
อันเก่านี่
โอ้อันนี้มันมานำรถเขา
โอ้ มานำรถไถเดิน
ได้
เออมาแต่นำบริษัทเลย
ตาม
ของโรงงานเขาแถมให้
โอ้เนี่ย เฮาก็เลยสิเอามาซ่อมดัดแปลงให้มันดี
เออ มาเปลี่ยนใบไหม
เปลี่ยนใบ โอเค
ใส่ผสมไปก่อน
อืม อันนี้ถ่ายไปลง YouTube ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศ มีแต่คนว่าสุดยอดช่าง ไม่ ลงให้ดูไม่กลัวก๊อปปี้เลยว่าซั่นว่าเขาว่า ไม่มันเฮ็ดนำกันบ่ได้ดอกแนวหมู่นี้แม่นบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดว่าเฮ็ดคือเพิ่นมันเฮ็ดบ่ได้เด้
โอ้ยบ่ โอ้ย
อันนี้มัน อยู่กับเทคนิค
มันสุก
เออ มันเป็นเทคนิคของไผของมัน
เขาสามารถก๊อปปี้ได้เลย
เออ
แม่นเฮ็ดให้เบิ่งเจ้าเฮ็ดคือก็บ่คือ
ตลับเมตรวัดยังบ่ได้เลย ไทยยกกับซื้อเอาซองมานึงเอาไปก๊อปปี้ เฮ็ดแล้วไทยบ่ได้เลย
เออ
บ่ได้ไทยต้องบ่บีเขา เฮ็ดบ่ได้ดอก
เออบริษัท
จังได๋ก็บ่คือของเราดอกเฮ็ดแล้ว
เออบริษัทใหญ่เขาสนใจเด้เขาอยากมา
เอ้ มันยังมีไม้ตายอีกหลายสูตร
เอ
ยัง
อ <laughs> เขามีความลับสูตรลับของประจำตระกูล
บ่ได้ปล่อยออก ยังมีไม้ตายเพราะว่าคิดคนไปหลายสูตรบ่ย่านเลยบ่ปี
เออ
เฮ็ดคือกันอยู่ทางพลิกแพลงน้อยเดียว
เออพลิกแพลงน้อยเดียว
นิดเดียว
ไถใส่กันเลยก็ได้ แต่ว่าของเจ้าบ่ได้ขายแน่นอน เนาะก็ปีได้ผมมีสูตรเด็ดกว่านี้อีก เออก็เป็นบางเที่ย
ได้ดอก
เออ
มีหม่อง กินกันอยู่ อยู่ที่เรื่องกับว่าคัดเอาไปเทสมาแล้วเอาไปไทยเบิ่งว่า อยู่นี่ ชนะอยู่ดอกเออก็เรียกว่าบ้านมันสำราญเนี่ยเอาสอบมาที่เรื่องกับว่าไทยดีกัน บาดอันนี้เลยมาสอบนี่นี่ไปไทยซะกันแล้วว่าให้ผู้นั้นล่ะลงคะแนนผู้เดียวกันล่ะไถเลย โอ้อายุบ้านเทพไกลกว่าอยู่ว่าซั่นว่า ผู้ลูกชายกับเจ้าล่ะผู้มาสอบแล้วมาบ่อยฟังเลย
อ๋อเพิ่นที่บ่ได้ถามเลยเด้ว่าอัน โครงอันใด รถไถมันมีหลายโครงมันว่า
อ่ะฮะ
เฮ็ดไปไถ รถโครงอันใดเพิ่นที่บ่ได้ถามเลยนะ
อ่า
ไปร้านอื่นเนี่ยที่เจ้าที่ถามว่าไถนี่มันเคยไปละไปหานไปเล่าจังซี่นะ
อ่า
ที่เจ้าที่ดัดแปลงไทยอันนี้เพิ่นที่บ่ได้ถาม
อ่า
เพิ่นเฮ็ดโครงเพิ่นเลย แล้วไปไถมันก็ดีเลยนะ
อ่าฮะ ปานหมอว่าจะไป แนมเบิ่งทายางก็รู้แล้วว่าป่วยเป็นหยังบ่ต้อง <laughs> บ่ต้องซักประวัติบ่ต้องซักประวัติ
บ่ต้องซักประวัติ ไปร้านนี้เขาจะซักประวัติยิบพุ่นแล้ว
เออ บัดยามนั้นก็ปัวบ่ถูกอาการอีก
ขั้นกรอบ ขั้นกรอบเลย ช่วยว่าได้ทายแล้วไม่ อะไรว่า หมอดำเลยกับมาเลย
หมอดังหมอดัง
หลายหมออยู่ทุกคนว่าโอ้ยไปแล้วผมก็ได้บ่ทุกคนเฮ็ดดอก บ่เฮ็ดดอก
ตะเกียที่เจ้าซ่อมมันร้านโพไซเด้
แม่น
เออ
มันบ่มีคนซ่อมแม่นบ่มันบ่มีคนว่าแต่เขาก็
บ่ฮู้จัก
ผมโบจักเทคนิค
มาแต่บ้านใดน้อ คือส่งมาแต่ไกลแท้
เอาเข้าใจผม
ปาด คือรู้จัก
โอ้ยตะกี้ก็อยู่นี่
ติ
แม่นเขาก็
<laughs> ตะกี้อยู่บ้านใด
ตะกี้อยู่นนทวัฒน์
โอ้ วันนี้มื้อใดสิไถสิได้ไปถ่ายคลิปเขามีถ่ายคลิปเด้ซ่อมแล้วแล้วไถ
บ่โอ้ยบ่ตายก็สิไปไทยให้อยู่ไกลอยู่บ่อยู่เพิ่นอันนึงอยู่รองจังหวัดอยู่เนาะ
เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่กันนับไปอยู่บ่
เจ้าอยู่บ้านใด
อยู่หนองกระจูนหมดแล้ว
โอ
โอ้
้ เจ้าอยู่บ้านโคกกระท่อ
เอาเตะอำเภอเมียงหมดแล้ว
เนาะ
คอยจะไปถ่ายโคกกระท่อ
พลาดเที่ยเลยดิแล้วบ่พลาดจักเที่ยนี่ทุกปี
ทุกปีมาทุกปีเลย
เอาแต่ว่าพาวัดชาวบ้านบุญมานํปีนั้นพากันมาตั้งหลาย เราว่าบ่สิพาเฮ็ดแล้วว่า ที่จริงเราก็อยู่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อโนนถาวร
เดี๋ยวจะพาให้บนบ้านก่อนประเทศดีแล้วก็พาหมู่ไปเฮ็ดนั่นบาดนี้มาตั้งหลาย
อื
คุณคนเงินมาหอด5,000พี่ ยันเพิ่นหลาย ยันแล้วเพิ่น600โอ้ย เฮ็ดดีแท้วะ บรรลุนบ่ได้บอกหยังเลยมาเองเลยเนาะ บ่ได้หาผู้นำทาง ต้องจักแล้ว ไอ้ลูกขับรถข้ามมา
เดี๋ยวนี้ส่งมาตั้งแต่นครพนมมุกดาหารพุ่นน่ะส่งมาส่งเคอรี่มาส่ง
ว่าอัน ซุมในไทยบ่ดีเดี๋ยวนี้มันอยู่ถึงที่มันเอารถใหญ่ไทยหลายซื่อๆเด้ค่ะท่านเอาไว้บ่ว่างดอก
โอ้ย นับลง จนพวกเราคนหาของของก็เห็นอยู่รถหลาย ปีนั้นบ้านนั้น บ้านล้วนบ่ เพราะว่าโดนหลายมันทับกันเนาะบัดนี้
เนี่ย
เฮ็ดบ่ได้ไปอยู่ทางไหน
จักอันใดเป็นใด
ทับกันเลย30 40บาทบัดนี้เฮ็ดบ่ฮอดจักเที่ยคุณเลยมาทับเลยทับเลยบัดนี้ คำมาเก็บเข้าไปบ่ล่ะมันหลายบาทเลยเฮ็ดบ่ฮอดเลยโอ้ยเฮ็ดไป2 อาทิตย์แล้ว เดี๋ยวว่าได้ค้นหาเห็นแล้วเอากลับบ้านก็เด้อว่าซั่นว่า โดนกับปลูกออกนอกไปแล้ว